วันนี้ก็เอา Ford Everest ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะขับเคลื่อนสองล้อมาให้คุณเป็นเจ้าของนะครับ อ่าคันนี้เป็นดีเซลสามแถวนะครับสีขาวสวยเลยคันนี้ สองจุดห้า แอล ที Limited ด้วยนะครับอ่า Ford เด่นเรื่องช่วงล่างดีครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับสเปคหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้า นะครับ เปิดให้ดูครับ รถน่าใช้ครับ อ่า ร้านเราชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นเบาะสามแถวแล้วก็มีแอร์เพดานสามตอนเลยนะครับนี่ให้ดูแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับราคาคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้ไม่ถึง สามแสน ครับข้อดีของแบรนด์ Ford Everest เนี่ยมันถูกครับราคาปกติที่ร้านจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ผมไม่ปิดนะฮะร้านเปิดทุกวันนะฮะจำหน่ายให้ราคาพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ไปครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อขอบสิบแปดนะครับ ปีสิบสี่นะย้ำปีสิบสี่นะฮะ สิบสี่จุดสิบสี่ เลยคือได้ราคานี้เลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีเล่มพร้อมโอนเลยครับ คันนี้ผ่านการทำ car spa มาให้แล้วนะฮะรถไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำด้วยนะฮะเป็นรถคัดสภาพจากทางร้าน Kaew Usedcar นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ นะฮะขับดีครับมีระบบ Cruise Control นะฮะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วยเบาะเป็นเบาะหนังนะครับอ่าถ่ายให้ดูละเอียดนะฮะประตูประตูนี่ไม่มีเปลี่ยนนะครับ คือรถพวกนี้เป็นรถครอบครัวผมเชื่อว่า คุณก็รักครอบครัวเนี่ย เวลาได้รถไปก็ต้องให้รถได้รถสมบูรณ์แบบรถคันนี้ผมผมเรียนนะฮะคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนที่คุณได้ไป เพราะราคาพิเศษจัดอยู่เป็นประเภทรถเดิมนะฮะ รถเดิมราคาบางนะครับอ่าของ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดตรงข้ามตลาดชัชวาลนะครับช่องทางติดต่ออยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือของจอกดแล้วติดต่อได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นคำว่าที่อยู่กดแล้วจะเป็นแผนที่นำทางมาถึงร้านเลยนะฮะสงกรานต์ผมไม่หยุดนะฮะ ถ้าใครมองหารถสามที่นั่งสามรถเจ็ดที่นั่งสามแถวก็อย่าลืมนะฮะลองมาดูคันนี้ได้ราคาย่อมเยามากๆเลย นอกจากนี้ร้านก็ยังมีรถอีกหลายคันนะเป็นรถตอนเดียวกระบะแคปเตี้ยแคปสูงนะฮะกระบะโฟร์วิวสี่ประตูรถเก๋งอะไรมีอีกหลายคันให้เลือกเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นำเสนอคันนี้ก่อนนะครับเลขไมล์สองแสนกว่านะครับขับดีครับขับดีเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับอ่า ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคนเดียวนะฮะ ตัวรถนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ เอเวอเรสต์นี่บอกผมบอกนะฮะคือช่วงล่างดีมากขับดีครับแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับงบไม่ถึง สามแสน แต่ได้รถปีสิบสี่นะครับห้องเครื่องเพจเดิมเลยนะฮะเพจเดิมๆเลยมอกอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็โลโก้โลโก้ฟอร์ดยังอยู่นะเห็นไหมฮะโลโก้ฟอร์ดนะครับก็ ถ่ายให้ดูละเอียดเลยนะครับห้องเครื่องก็ผ่านการทำ car spa มาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะคือพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เรียนเชิญนะคันนี้มีเสน่ห์ดี นะครับ มีเสน่ห์ดี ราคาไม่แพง ราคา คันนี้ใช้คำว่าคุ้มค่าเกินราคา และใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ รถรถประเภทนี้นะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับฟอร์ดใช้ดีนะครับนะฮะฟอร์ดใช้ดีเรียนเรียนเลยเลยนะฮะสนใจก็รีบมาเลยนะครับสงกรานต์ผมเปิดทุกวันครับ